นักเรียนมาดูรถครูหน่อย
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
รถครูไม่รู้เป็นอะไรนี่ มันสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ งั้นครูไปรอตรงนู้นก่อน
ขอบใจมากนะพวกเรา พวกเรานี่เหมาะกับการเป็นจิตอาสาจริงๆ เหมาะสมกับผ้าพันคอผืนนี้มากเลย
ใช่จ้ะ
เฮ้ย ไอ้พวกเด็กจิตอาสา พวกมึงคิดว่าพวกมึงเจ๋งเหรอวะ เฮ้ย มองหน้ามีเรื่องเหรอวะ
เฮ้ย นักเรียนทำไร
เฮ้ย ครูมา
เป็นไรไหมลูก
เราทำความดีแล้วมีใครเห็น เราทำไปเพื่ออะไรวะ เลิกทำดีกว่า
ไครูเป็นไงบ้างลูก
หนูไม่อยากเป็นจิตอาสาแล้วค่ะแม่
ทำไมล่ะลูก
หนูทำความดีแล้วไม่มีใครเห็นค่า
ไครูฟังแม่นะลูก การเป็นคนดี มีจิตอาสา ไม่ถือเป็นภาระให้คนอื่น ถ้าเราเป็นคนดีของตัวเอง ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อแผ่นดิน ดั่งคำสอนของพ่อ เท่านี้ก็คุ้มค่าแล้วนะลูก
ค่ะแม่ แม่ แม่ อ๋อ แม่อยู่นี่นี่เอง แม่ ไปเรียนกันนะแม่
อ๋อ ตั้งใจเรียนนะลูก
ค่ะ
อาสาไม่ถึงจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมของคนที่รู้จักความเสียสละและความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์ส่วนรวม ช่วยพัฒนาคุณภาพของชีวิตและลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมข้างเคียงค่ะ
เออ กูรู้แล้วว่ามันทำไปเพื่ออะไร
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจจริง